GULF Energy Development ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการนะครับที่ได้ออกมาปฏิเสธ กระแสข่าวเกี่ยวกับการเข้าซื้อกิจการ อื่นใดนอกเหนือจาก INTUCH Holdings นะครับก็อย่างที่ทราบกันตามรายงานข่าวว่า GULF นั้นอยู่ระหว่างกระบวนการ ควบรวมกิจการกับทาง INTUCH โดยมีกำหนดที่จะแล้วเสร็จนะครับในช่วงประมาณไตรมาสหนึ่งถึงไตรมาสสองปีหน้า
ครับ
ด้วยกรณี ของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ EA ที่เกิดขึ้นนะครับจากการที่ มีสองผู้บริหารสูงสุดของ EA ถูกกล่าวโทษในเรื่องของการกระทำการทุจริต ในส่วนของการจัดซื้อจัดจ้างสำหรับการพัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์มที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดลำปางนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำให้สองผู้บริหารสูงสุดนะฮะดังกล่าวได้รับผลประโยชน์อันมิควรได้และก็ก่อให้เกิดความเสียหายต่อบริษัท นั่นก็เป็นที่มานะครับของประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณ ของความหายนะที่อาจจะกำลังจะเกิดขึ้น ได้ในเร็วๆนี้ โดยเฉพาะในส่วนประเด็นของหุ้นกู้ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท พี่สุภชัยฮะล่าสุดทาง Exim Bank ก็ได้มีการประกาศตั้งสำรอง
อือฮึ
หนี้ของ EA
ครับ
แม้ว่าขณะนี้จะยังไม่ได้ถูกจัดชั้นเป็นหนี้เสียหรือว่า เอ็น พี แอล แต่ต้องมีการตั้งสำรองตามหลักระมัดระวังตามมาตรฐานบัญชีนะฮะเป็นการบันทึกสำรองเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ
อืม
น่าสนใจนะ
ครับ
Exim เนี่ยประกาศตั้งสำรองแต่ก็ระบุว่ายังไม่ได้จัดชั้นเป็น
อา
เอ็น พี แอล
อะฮะ
เอาละตรงนี้ถือว่ารอดไปได้เปราะหนึ่ง
ครับ อืม
แต่ถ้าแบงค์ไหน มีความจำเป็นต้องตั้งสำรอง
อือฮึ
เพราะ EA นี่เขามีหนี้สถาบันการเงินอยู่หลายเจ้าถูกไหม
หลายเจ้า หลายเจ้า
ถ้าต้องตั้งสำรองแล้วต้องจัดชั้นหนี้เป็น เอ็น พี แอล เมื่อไหร่
ครับ
นะฮะนั่นเองหมายถึงว่าการ call default เกิดขึ้น
อืม
เพราะ call แล้ว
ครับ
จึง default ไง
อืม ๆ ๆ อา
call default คือการเรียกชำระโดยพลัน
ครับ
คือก่อนที่จะครบงวดกำหนด
อือฮึ
ฉะนั้นเมื่อมันมีการ default เกิดขึ้นมันก็จะไป trigger ในส่วนอื่นๆโดยเฉพาะในเรื่องของหุ้นกู้
อืม
และตั๋ว บี อี
อืม
อย่าลืมว่าล่าสุดเนี่ย
ครับ
เมื่อวันอังคารสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
EA ขอเลื่อนชำระหนี้ตั๋ว บี อี มาแล้วก้อนหนึ่งถูกไหม
อา ใช่ เป็น เป็น สอง รุ่น หกร้อยล้านบาท
รวมกันสองรุ่นนะ
ครับ
หกร้อยล้านบาท
อ่า ก็เลื่อนไปจ่ายวันที่ เก้า สิงหาคม คือศุกร์หน้านี้
คือตอนนี้มันยังเป็นเรื่องของการเลื่อน
การเลื่อน การเลื่อน
ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอย่างที่บอกมีการ
ครับ
จัดชั้นหนี้เป็น เอ็น พี แอล โดยสถาบันการเงินตาม หลักระมัดระวังของมาตรฐานบัญชีที่แบงก์พึงปฏิบัติเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงแล้วนั้นเนี่ย
อือฮึ
มันจะไป trigger ทำให้เกิดการ call default ของหุ้นกู้ทุกรุ่น
อืม
บีอี ทุกใบ
โอ้โฮ
ด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นปัญหาที่
ครับ
น่ากังวลใจเป็นอย่างมาก
อือฮึ
เพราะ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านนี่นะ
ครับ
บอกเลยสตาร์กนี่จิบจิบไปเลย
<chuckles> เออๆใช่เออนะ
สตาร์กนี่จิบจิบไปเลยนะ ไอที
ครับ
ดี เจ เค เอ็น
อาจิ๊บ
อันนี้จิบจิบหลีกไปไกลๆเลย
ๆเออๆๆ
สามหมื่นหนึ่ง นี่ต้องบอกว่าพ่อทุกสถาบัน
เออๆๆนะ
มันที่สุดของรุ่นแล้ว
อืมๆๆนะฮะ
นะฮะตรงนี้ถือว่าสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานเป็นอย่างมาก
ครับ
หลายธนาคารก็เริ่มมีการตั้งสำรองนะฮะในส่วนของหนี้
อือฮึ
EA
ครับ
ขึ้นมาแล้วอันนี้เราอยู่ระหว่างการตรวจสอบงบการเงิน
อือฮึ
นะแต่ไม่มากก็น้อย
ครับ
แบงก์ใหญ่ที่ ท่านก็น่าจะทราบดีว่าแบงก์อะไร
<chuckles>
เข้าใจว่าได้มีการตั้งสำรองไปบางส่วนแต่เป็นส่วนน้อยนิดนะ
อืมๆๆๆใชๆๆ
ยั่งเป็นการตั้งแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อาเขาเรียกตั้งตั้งตาม stage ที่คือมันปกติมันจะ stage หนึ่ง stage สองไงตอนนี้มาเป็น stage สองยังไม่สาม
นั่นเองก็เป็นที่มาของกระแสข่าวนะฮะว่าเอ๊ะแบบนี้
ครับ
EA ต้องมีการเปลี่ยน ผู้ถือหุ้นใหญ่หรือเปล่าเพื่อหา loan sponsor ใหม่
อืม ครับ
หา loan sponsor ใหม่เนี่ยเพื่อที่จะสามารถทำการ refinance ให้กับตัวเองได้
อืมอือๆๆ
นะเพราะถ้า refinance ได้พวกประเด็นปัญหาการผิดนัดชำระมันก็จะยังไม่เกิดณขณะนี้
ครับ
คือธุรกิจเนี่ยก็ยังเดินไป
อือๆๆๆ อายังเดินไป
ถูกไหมฮะแต่สำคัญคือกระแสเงินสดที่มันมาจากการดำเนินงานเนี่ยมันไม่เพียงพอ
ครับ
ไว้รองรับการถูก call default
อาเออๆๆๆใช่
ถูกไหม
อะฮะไม่เพียงพอ
หรือเอาให้ชัดเลยแม้กระทั่ง บี อี แค่หกร้อยล้าน
อือฮึ
ยังต้องมีการขอเลื่อนนัดชำระ
อา
ตรงนี้มันบ่งชี้แล้วแหละ
ครับ
ว่ากระแสเงินสดที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่นั้น
อือฮึ
เรื่องหนึ่งนะแต่เข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถนำมาจ่ายคืนหนี้
อือฮึ อืม
ได้ทั้งจำนวนคำถามคือ
อือฮึ
แล้วกระแสเงินสดมัน ไปหลบอยู่ตรงไหน
อืมเออๆๆๆๆมัน
หรือมีเจ้าหนี้รายใดรายหนึ่งที่อาจจะเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่เขาได้เข้าไปปฏิบัติการ
อือฮึ
ขีดเส้น
อืม
นะ
ครับ
ขีดเส้นไม่ให้ผลกระทบเนี่ยวิ่งมาถึงตัวเองได้
อือฮึ
นะก็อาจจะต้องมีการไปดำเนินการตามเงื่อนไขตามสัญญาอะไรบางอย่างตรงนั้นไม่ทราบ
อือฮึๆ
แต่มันเป็นคำถามที่น่าสนใจว่ากระแสเงินสดที่ว่าเดือนเดือนหนึ่งมีเป็นพันล้านเนี่ย
อือฮึ
มันหายไปไหน
เออนะ
หกร้อยล้านตรงนี้ทำไมชำระไม่ได้ทำไมต้องเลื่อน
เออๆๆใช่
ถูกไหมฮะ
<chuckles> ครับ
ก็อย่างที่บอกก็เป็นกระแสว่าเอ๊ะถ้าต้องมีโลนสปอนเซอร์เจ้าใหม่แล้วจะเป็นใคร
อือฮึ ครับ
ก็แน่นอนที่สุดฮะ วันนี้เนี่ย เวลาพูดถึงข่าวใหญ่ๆ พูดถึง เอ็ม แอนด์ เอ ขนาดใหญ่
อือหือ
นะก็หนีไม่พ้นว่า GULF เองก็มักจะถูกจับมาเป็นประเด็น
<laughs> ใช่
ถูกไหมเพราะ GULF เนี่ยทุกเดียว
อ่าฮะ อือหือ
ที่เคลื่อนขยับเคลื่อนเมื่อไหร่
อ่าฮะ
นะเป็นอันเรียกเสียงฮือฮาได้ทุกครั้งไปนะแล้วก็หนีไม่พ้นเรื่องนี้
อือหือ
GULF เองก็ถูกลากจูงเข้ามา
ครับ
ตามกระแสข่าวนะแต่ตอนที่ GULF เขาปฏิเสธเนี่ยเขาแค่ปฏิเสธเกี่ยวกับกิจการอื่นใดนอกเหนือจาก
อือหือ
INTUCH
อืม
แต่มันก็แน่นอนฮะหลีกหนีไม่พ้นหรอกมันก็เกิดการผูกประเด็นว่าที่
ครับ
GULF เขาพูดถึงเนี่ยก็คงจะหมายถึงกรณีของ EA
อ่าเพราะมันมีกรณีกรณีเดียวเท่านั้นแหละ ที่มีการพูดถึงกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าก็ปฏิเสธกันแล้วแล้วก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของการควบรวมเพราะตอนนี้อยู่ระหว่างการควบรวมอยู่นะฮะสำหรับตัวของ
อืม
GULF กับ INTUCH นั่นเองนะครับ